บนทางที่แสนยาวไกล คนที่เจออีกครึ่งในใจ
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ โพก้า The Journey เต-นิว First Fan Meeting in Thailand นะครับ ได้จัดแล้วครับผม
อ่า
เลขก็คือ 2 3 4 ก็คือ 2 ปี 3 เดือนแล้วก็ 4 วัน
เฮ้ยอันนี้จริงเหรอ
เอ
เมคขึ้นมาปะเนี่ย
อ เมคกันแหละ
โอเค โอเคก็มา2 ปีกว่าๆที่เรารอกันมา
2ปี 3เดือน 4 วันประมาณนั้นแหละ 5 ชั่วโมง
ใช่ ใช่ครับ ขอขอบคุณนะครับทุกกระแสตอบรับของคอนเสิร์ตแฟนมีตของพวกเรานะครับได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับที่
มากันแบบแน่นฮอลเลยก็ดีใจมากนะครับที่ทุกคนเนี่ยยังไม่ลืมพวกเรานะครับผมขอบคุณมากเลยนะคร
ใช่ ขอบคุณมากครัับ
บ
จากนี้เราร่วมเดินกันไปเป็นตัวเอง ในนิยาย